ถูกม้าพร้อมครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ม้าขวัญเด่นเป็นตัวนำก้าวแดงเป็นตัวที่สอง ที่โค้งไป ก้าวม้าขวัญเด่นเป็นตัวนำ ก้าวแดงเป็นตัวที่สอง เจ้าเรนโบว์ที่สามที่ป้ายแปด ม้าขวัญเด่นเป็นตัวนำอยู่ก้าวแดงเป็นตัวที่สองเจ้าเรนโบว์ที่สาม ไทยสร้างสรรค์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ก้าวแดงเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยม้าขวัญเด่นถัดไปเป็นเจ้าเรนโบว์ไทยสร้างสรรค์ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ก้าวแดงเป็นตัวนำ ม้าขวัญเด่นเป็นตัวที่สองไทยสร้างสรรค์ที่สาม ขณะนี้ก้าวแดงเป็นตัวนำติดตามด้วยม้าขวัญเด่นถัดไปเป็นหนุ่มนครนายก ถูกม้าพร้อมครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ม้าขวัญเด่นเป็นตัวนำก้าวแดงเป็นตัวที่สอง ที่โค้งไป ก้าวม้าขวัญเด่นเป็นตัวนำ ก้าวแดงเป็นตัวที่สอง เจ้าเรนโบว์ที่สามที่ป้ายแปด ม้าขวัญเด่นเป็นตัวนำอยู่ก้าวแดงเป็นตัวที่สองเจ้าเรนโบว์ที่สาม ไทยสร้างสรรค์เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ก้าวแดงเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยม้าขวัญเด่นถัดไปเป็นเจ้าเรนโบว์ไทยสร้างสรรค์ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ก้าวแดงเป็นตัวนำ ม้าขวัญเด่นเป็นตัวที่สองไทยสร้างสรรค์ที่สาม ขณะนี้ก้าวแดงเป็นตัวนำติดตามด้วยม้าขวัญเด่นถัดไปเป็นหนุ่มนครนายก